ก็สวัสดีนะ สวัสดีชาวกาลิน่าฟรีไฟ ทุกคนกันด้วยนะ วันนี้มาพบกับผมวันเพชรกันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาโชว์ rank 4v4 กับเพื่อนผมนะ ชื่อต้นกล้า ที่อยู่สายอที่อยู่ต้นกล้า ช่างเถอะไปเราไปกันเลยฮะ เชิญมาแล้ว สวัสดีครับ ต้นกล้า ฮัลโหล
อะไรครับ
โอเค <laughs> ไปเลยนะ แมป เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะ แล้วก็จะไปกันเลยยกเว้นแต่ต้นกล้ามันจะทำเพลงไปเรื่อยๆ
ว่าคนเดียวไปเรื่อยเปื่อย
ทุกคนอาจจะได้ เอ้ย <laughs> ลิ้นพันจังเลยเนี่ย ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงของต้นกล้านะครับ เพราะว่า ผมโทรในมือถือนะ มาแล้วครับจังหวะนี้ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปยิงหัว นะ แต่ก็ไม่เคยขึ้นหัวสักที <laughs> เข้าใจไหมเนี่ย ทำไม ไม่เข้าใจกันเลย ปะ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 
ไอบอลเจอแน่บอลเจอแน่ดูดิ
บอลอะไรเหรอ
ไปดูดิมันมีคนเล่นบอลด้วย
โอมเพียง <laughs> นะฮะ ก็เข้าใจกัน โอมเพียง ตอนนี้ผมต้องใช้สมาธิดึงสติกลับมาจาก ปัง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 เฮ้ยช่วยด้วยที มันเหลือเลือดตั้ง200กว่าแล้ว เอ้า ปังปังปังเลยเอานั่นแหละเพื่อนไปตายก่อน นั่นแหละนั่นแหละค้างจังหวะนี้ ช่วยด้วยช่วยด้วย ใส่ได้ ระวังระวังระวัง ระวัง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 นี่อ้อ เอาจังหวะนี้ มั่วมากเลย ก็ซื้อปืน ดีเซิร์ตเหมือนเดิมนะ
เราคือปืนฟาโมนะครับ
ฟาเมส อะกระโดดไม่ไปเอ้ย ไอ้วะ <laughs> อะไร ต้นใครเนี่ยไอทีอาร์เด็กกากเด็กเนี่ย
ไม่รู้เมื่อของเขาของทีม
มันก็ขอเขาแต่ไม่ได้เป็นเพื่อนมันนะ แมปจังหวะนี้วิ่งหลบไปหนึ่งทีหลบไปหนึ่งสเต็ป โดนยิงไปหนึ่งนัด ไม่นัดเดียวแล้วล่ะจังหวะนี้หลายนัดเลยแหละ กากเด็กได้ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ปั๊บ มี ต้นกาเอลอยู่ไหมเนี่ย กันนู่นน่ะอ้าว ได้ทำการยิงว่าวไปสองนัดนะฮะจังหวะนี้ เราก็จะมาพากกันนะ จังหวะนี้นะ TA ท้าโหดนะฮะเขาว่ายังไงเจอสาย เจอสี่ตัวอยู่ข้างบนนะกระโดดยิงไปทั้งสองดิ จังหวะนี้ล้มไปแล้วหนึ่งตัวแล้วก็ตายเป็นไปที่เรียบร้อยนะฮะ
เอาไม่เอาทุกมัน
จังหวะนี้ผมก็ได้ทำการซื้อสกาไปหนึ่งที ฮะ
กำลังว่ามัน เอาชนะก็ได้เลย ที่จะกลายเป็นดีเลย
จังหวะนี้เราก็ได้หลบไปก่อนนะฮะเราอย่าเพิ่งไปบู๊แล้วเพราะเดี๋ยวจะตายคนแรกเพราะว่า ถ้ามันโผล่หัวมาผมจะยิงมันนะ อ้าวเรียบร้อยครับล้มไปหนึ่งคน จังหวะนี้ทีมผมล้มไปหนึ่งคน อะไรท้าโหดนั่นน่ะ ไอ้ต้นล้มไปแล้วครับจังหวะนี้ ไม่มีใครสู้ใครเลยนะฮะ มีแต่มันสู้เรา
กินนะกินนะก็
จะเชื่อมันดีไหมวะ นั่นไงเชื่อมันดีไหมล่ะ
เอา
เพื่อนแตก นะ
เจอโปนะ
มือซ้ายไข่ เมียบมา แป๊บซี่ไหมเอาไหม เอาแป๊บซี่ไหมแป๊บซี่ไหม
เอา
ไปซื้อเอง ไปซื้อเอง เอาไป ไปซื้อกัน เวท ตุ่ม ต่อไปต้นกล้าอย่าวิ่งไปไกลๆอย่างนั่นไงนั่นไงนั่นไงกลับเลยกลับเลยกลับเลยกำลังจะวิ่งตาม ไม่เจอนะไม่เจอนะจังหวะนี้ผมก็ได้ทำการวิ่งไปแล้ว เกือบตาย เกือบตายเลยพี่น้องครับ ปากไปหนึ่งที มากำลังจะไปชาร์จนายแล้วนายลุกไหม เปิดหัวกันเลยทีเดียว ชนะให้ได้มีอันตกเนี่ย เพื่อนยิงไปแล้วครับจังหวะนี้ท้าโหด วันนี้ของต้นกล้าก็ยังไม่มีใครจังหวะนี้เขาเห็นคนแต่เขาไม่ยิงนะ เขาได้ทำการโดนวงบีบไปแล้วจังหวะนี้ให้กดไลค์ไปหนึ่งที นะหัวก็ยังยิงต่อเนื่องนะยังไม่หยุดไปไหน มาดูฝั่งต้นกล้าต้นกล้าล้มไปแล้วครับโอ้โห งั้นเราก็ไปดูแต่ท้าโหดกันต่อไปนะ
ครับ
ฮะ
ครับ
ครับ อะไรครับ จังหวะนี้ท้าโหดยิงไปแล้วท้าโหดได้แตกเป็นที่เรียบร้อย เอาท้าโหดยังจะมีพันยาตอนตายด้วยไอ้บ้าเอ้ย ไป สักครู่นะครับ โอเคแล้วเราก็กลับมาแล้วเราก็ไปต่อกันเลยตัดไปตอนที่เข้าเกมไปแล้วนะครับไป ไม่ต้องตัดแล้วครับมันเข้าแล้วครับโอเคตอนนี้เอาดีๆนะฮะ ทำไมได้ยินเสียงสะท้อนฮะคุณต้น จังหวะนี้วิ่งไปปักไปหนึ่งที ต้น
ว่าครับ
กดย่อแล้วกด เล็งพร้อมกันดิแล้วก็รอลุกขึ้นอีกครั้งน่ะมันจะติดหัว แบบโอ้ย ท้อละไปละ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เนี่ยนี่เนี่ย นั่นแหละต้นยิงเลยนี่เนี่ยยิงเลยยิงเลยรอให้แล้ว มันต้องลุมสี่อย่างนี้ <laughs> ไม่เป็นไรใช้ปืนเดิมใช้ปืนเดิมใช้ปืนเดิม M500 เนี่ยแหละ คุณต้นกล้าซื้อปืนอะไรครับ ให้เล็งก่อนครับให้เล็งก่อน M1887 ใช่ไหมดูชื่อก่อน ใช่ M1887 นะ แต่กลับใจซื้อทอมสันไม่ใช่นะ
เพื่อนเราเป็น skill มัน
ไอ้นี่ตามไปเอา skill ไว้ เขาใช้ก้าเลยใช้ก้าจะใส่ ทุกคนคงจะระวังเอ้ยลงมาช่วยก่อน คลิปนี้น่าจะเสียงดังน่าดู ไอ้นี่มาเอาเรื่องผี ไอ้ต้นยิงเลยยิงเลยเลือดเหลือนั่นแหละ ก็จะบอกว่าเลือดเหลือนิดเดียวนะ จังหวะนี้เราก็จะใช้ปืนเดิมนะจนกว่าเราจะตายถ้าเราไม่ตายเราไม่เปลี่ยนนะ <laughs> ให้ต้น
ว่า
ถ้าเราไม่ตายเราไม่เปลี่ยนปืนนะ แล้วก็จะไม่ซื้อปืนใหม่ด้วย ซื้อแค่เกาะกับไอวอลก็พอละ มันตายไปแล้วคนนึงอ่ะต้น
มันมีแค่3 คน
ตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
เออ
อ๋อเหรอ เฮ้ยต้นมันไปตายหนึ่งตัวมันไปตายนอกหมอกอ่ะ เขาเห็นอยู่นู่นอ่ะ มาดูด้วยเห็นศพมันด้วย คนอยู่บนหลังคาหนึ่งตัว อ๋อ ยิงสบอยิงสบอ อ๋อเรียบร้อย มันตายยังมันตายยังบนหลังคา
ตายแล้วหัวแตก
หัวแตกเพราะใครอ๋อ
หัวแตกเลย
นู่นน่ะต้นหันหลังไปด้วยจะเห็นศพอยู่นอกหมอก เฮ้ยนั่นไงไม่ใช่เพื่อนตัวเอง เฮ้ยใช้กล้าจ่อมัน เอาจอดทั่ว ยิงมา ไอ้ต้นแล้วดูคิวเขาดิ ดูคิวเขาคนโหด <laughs> เล่นอะไรของเขาวะเนี่ย thank you
เอา
เอาจะเอาเหรอ อ๋อนึกว่าจะเอาคืน นึกว่าจะเอาคืนว่ะเอ้ย
ไม่
แป๊บนึงนะกดไขควงแป๊บนึง
มาละ
ตาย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 สักคนเถอะ ทีมเราไม่เคยมีใครตายเลยตายสักคนเถอะ เฮ้ย กดผิดกดผิดกดผิดเออ จะกดตัวนี่ไปกดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ไปกดวาดรูปแทนเลย เอ้ยล่วง เมื่อกี้กดไงวะ เอ๊ะ นี่นะเราก็จะมาดู ว่าเราจะตายวงกันอีกแล้ว เมื่อกี้มีคนไลน์มานะ เบอร์โนเนต ไม่ให้หรอก ไปเลยบุกเลยมันเหลือตัวเดียวว่ะ รออยู่ตรงนี้แหละยืนกลางเท่ๆเต้นเหรอ เอ้าว่าจะเต้น ไปรอหน้าล็อบบี้เลยต้นกดออกละ ได้เพื่อนแบกนะวันนี้ เสร็จแล้วก็จะไปเล่นแรงกับเพื่อนต่อ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ แล้วก็ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ